งงดิ <laughs> เอ๊ะงงดิว่าเรามาทำอะไรกันเนี่ยเรามาดูสาวๆกันเหรอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> ก็เกมนี้เป็นเกมจีบสาวจีนนะ <laughs> ก็ช่วงนี้เออคือโอ้โหเลือกไม่ถูกเลย คือช่วงนี้ก็ ทั้งซีรีส์ทั้งอะไรของจีนเขาก็มาแรงมากนะ <laughs> ก็เลยแบบว่าเออเปิดไปเจอว่าเฮ้ยเกมนี้ก็ได้รับ คะแนนก็ค่อนข้างดีนะเราก็มา จีบสาวจีนกันดีกว่านะ ชื่อภาษาอังกฤษของเกมคือ Love is All Around นะก็ ความรักอยู่รอบตัวนะแต่ว่าชื่อภาษาจีนของเขาคือหวานตั้นหวอเป้ยเหมยหนี่เปาเหวยเลยคือแบบ โอ้บ้าจริงเลยฉันมีแต่สาวๆอยู่รอบตัวอะไรประมาณนี้นะไป เสียเวลาคุยเฮ้ย โอ้โหคือ โอ้ เลือกยากเหลือเกินเดี๋ยวดูก่อนนะเขามี setting เป็น full screen อะไรให้เรียบร้อยภาษาอังกฤษนะแล้วก็ อืม ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะไป กด back กันไป มันเป็นเกมแนววิดีโอแล้วก็กดตอบคำถามนะ เริ่มดีกว่ามันไม่ไหวแล้ว <laughs> เป็นหวัดนิดหน่อยนะเสียงอาจจะมูทูนิดหนึ่ง
我去，
โอ้บ้าจริง
头好疼啊！
โอ้ยปวดหัว
又喝大了。
โอ้ปวดหัวอย่างกับ
这是哪儿啊？
แบบปวดสุดๆมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยที่ไหนที่ไหนเนี่ย โอ้โอเคครับ ดูรูปได้
这画
เจ้ารูปนี่มัน
我好像在哪儿见过。
เหมือนเคยเห็นมาก่อนเลยนะ แล้วนี่คือดูปฏิทินได้นะโอเค แล้ววันนี้มัน
二十三号，
วันที่ยี่สิบสามเหรอ
不就是昨天吗？
ยี่สิบสามนี่มันเมื่อวานไม่ใช่เหรอ
画展，
เอ้างาน งานอาร์ตเหรอ รองเท้านี่ไม่ใช่ไซส์กูนี่
这也穿不上啊！
มันไม่ใช่ไซส์เรานี่ แล้วมีเสื้อผู้หญิงด้วย
我怎么会在一个女孩家里？
ทำไมมีเสื้อผู้หญิงในบ้านน่ะ อ๋อไม่ใช่อันนี้นะต้องกดอันนี้ continue แล้วก็ดูทางขวานะ เครื่องดูดฝุ่น เอ้าเครื่องไม่ได้ชาร์จไว้เหรอ
没电啊！
โอ้ไม่มีถ่าน แล้วนี่คือ ทำไมมันสะอาดแล้วล่ะเนี่ย Continue ป้าบ ถอยออกมาเด้ ปึ๊บ อ๋อเนี่ยก็คือเราเราได้ key information ก็คือได้ข้อมูลสำคัญมานะโอเค นี่มันนิตยสารผู้หญิงฉันไม่อ่านหรอก แล้วนี่ก็คือถังขยะดูถังขยะก่อนอย่าเพิ่งไปอ่านจดหมาย <laughs> รู้สึกว่าจดหมายสำคัญ อะไรเนี่ย
好多饮料块啊！
ทำไมมี อะไรแบบกระปุกอะไรเต็มไปหมดแล้วนี่คือใครเขียนจดหมายทิ้งไว้อ่ะ
熬夜伤身体，把茶喝了。
โอ้ กินชาซะนะจะได้ดีขึ้น ไม่ใช่ละ ถอยมาดิ อ๋อถอยมาก็คือมาตรงนี้โอเค continue continue เออร้อนโอ้ย นี่มัน ว้าว
我去！
อะไรเนี่ย เดี๋ยว
我靠！想起来了。
ไม่จริง เมื่อคืนฉันโผล่มานี่นี่แล้วเธอชื่ออะไรอ่านไม่ทันขอโทษ เจิ้งอะไร เฮ้ย เฮ้ย เดินส่องขาผู้หญิงงี้เลยเหรอวะ แปลว่าอะไรวะอ้าวผู้ชายผู้หญิงเดินส่องหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่ทำอะไรหน่อยวะ อะไร พวกมึงเป็นอะไรกันมากไป แล้วกูก็มองด้วยเหรอครับไม่ได้ แต่จริงๆถ้าให้ดีก็อย่าแต่งตัวแบบนี้ออกมามันลอดตะเข้ นี่ ข้อหนึ่งก็คือ เอ๊ะ give her a quiet heads up คืออะไรแบบว่า แปลงงช่วยช่วยเตือนเหรอข้อสองคือ take off your clothes and give it to her ก็ เอาเสื้อเราไปให้เธอนะ ข้อสามคือ แก้ปัญหาแบบ โดยถาวรคืออะไรปะ อยู่ดีๆเดี๋ยวก่อนคือเรารู้จักกันป่ะแต่มันดูเหมือนเรารู้จักกันงั้นเอาเอาเสื้อให้แล้วกันนะ ข้อสองป้าบ นี่เธอ
你好，
สวัสดีครับ
您那个裙子
เสื้อของคุณน่ะมันหลุด
哦，
给你。
没事儿，用不着。
อ่ะเอาไปเอาไป ไม่ต้องนี่ ทำงี้ก็ได้นึกว่าแค่หมุนหน่อยเดียว
不过还是谢谢你。
แต่ยังไงก็ขอบใจนะ เอ้าเขารักเราเพิ่มขึ้นมา เฮ้ย
到点下班。
ถึงเวลาเลิกงานละ
这个点还有人来啊！
ทำไมยังมีคนเข้ามาอีกอะ
欢迎光临，感谢莅临鉴赏，
เออขอบคุณนะที่มานะ
感谢感谢。
不易啊，日结工资我过段时间再给你。
เอ๊ะ
我做小时工是现结工资啊。
ฉันยัง ไม่ได้ให้เงินนายเลยนะ
那这样，我先以个人名义先给你五十，
ตอนนี้มี
回头二百再给你，你先打车回去，
เงินแค่นี้นะที่จะให้เงิน
算人一个。
现在晚高峰打不着车呀。
เดือนนายเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะเฮ้ยไม่ได้ดิจริงๆต้องให้อีกสองร้อยไม่ใช่เหรอทำไม
那行了，听你的，钱肯定会给你的。
เอาหน้าเดี๋ยวให้
我先走了，我还有事儿。
哎，
เอาละขอไปก่อนละ
喂，
โอ้โหได้มาแค่ห้าสิบบาท
你知道现在晚高峰打车很难的，前面两百多个人排队。
โอ้โห ดึกๆเนี่ยมัน
行吧行吧，你先吃吧。
เรียกรถยากใช่ไหมทำไงดีอ่ะเธอไปก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อน
你下班没？
嗯，下班了。
เลิกงานแล้วเหรออืมใช่เลิกงานแล้วครับ
我一个人很饿，我不想一个人去吃饭，
ฉันหิวฉันไม่อยากกินข้าวคนเดียว
要不我们去附近的酒吧吃点喝点？
ไปหาอะไรกินกันไหมล่ะ
嗯，我
คือ
我没钱啊。
ผมไม่มีเงินครับ
你别磨叽，我请你，
哎，我
走吧。
อย่างี่เง่านะฉันเลี้ยงเองเฮ้ยโอ้โหอยู่ดีๆเธอก็เลี้ยงฉัน
我刚看了一家还堵着呢，我们再喝一杯。
เออเมื่อกี้รถติดมากเลยนะเรามานั่ง drink กันดีกว่าโอ้โหอย่า drink เยอะแล้ว drink ไม่ต้อง drink ท่านี้ก็ได้ เธออย่าส่งสายตาแบบนั้นสิ โอ้โหเธอไปเฮ้อจากไหนมาหรือเปล่าเนี่ย แล้วเจ้ามะนาวนั้นฉันอยากเป็นมะนาวนั้น <laughs> เดี๋ยวเธอถ่ายแบบหรือว่าอะไรนี่นิ้วสวยๆอยู่ดีๆก็รักเพิ่มขึ้นมาเพราะว่ากินเหล้ากับเราเหรอ <laughs> โอ้โหไหล่ของเธอ เดี๋ยวอยู่ดีๆก็จะมาจับมือกันคือเรารู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหม แล้วเธอก็มางานอาร์ตของฉัน ตรึง
我们换个地方吧。
好啊。
เรา ไปที่อื่นกันดีไหมดีแล้วกูก็มาบ้านเหรอ
怎么，你喜欢？送你了。
อ่ะชอบไหมอ่ะ
啊，没有没有。
ชอบก็เอาไปเลย ไม่ใช่อย่างนั้น
昨晚咱俩是不是？
คือเมื่อคืนที่แล้วอ่ะพวกเราแบบว่าเมื่อคืนเหรอ
昨晚。
อู้ หนึ่งเกิดขึ้นแล้วสองไม่รู้สิข้อสามเปลี่ยนหัวข้อ ไม่แน่ใจอ่ะมันมันเกิดขึ้นหรือเปล่าฉันจำไม่ได้เลยอ่ะ แต่ถ้าอือหือถ้าถ้าตอบว่าใช่ก็คือ ใช่จริงเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าตอบว่าไม่ใช่เนี่ยก็ไม่แมนข้อสามคือเปลี่ยนหัวข้อก็ไม่เท่โอ้โหเราตอบยอมรับเลยดีกว่าสวยขนาดนี้ ใช่แหละ
应该是的，
ใช่แหละ
放心啊，我会负责的。
这就完了。
ผม จะรับผิดชอบ จริงเหรอแค่นี้เหรอ
嗯，你还想怎么样？
ต้องเอาไงอีกอะ
一一会儿我老公就过来了，
เดี๋ยวผัวฉันจะมาแล้วอ่ะ
你说他会怎么着？
แล้วถ้ามาเจอเธอในเนี้ย
你老公？那一切都是误会，那我先走了。
เดี๋ยว เอาเดี๋ยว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 สรุปว่ามีผัวแล้วเหรอ
瞧把你给吓的，
อ่าเสร็จตู
我逗你呢，咱俩昨晚什么事都没有。
ไม่มี เมื่อวานไม่ได้ทำอะไร
有事没事我也得走了啊，
โอ้ แต่ยังไงก็คงต้องไปก่อนละครับ
再见。
这不你家吗？
啊？
นี่ไม่ใช่บ้านมึงเหรอ เอ้ย เดี๋ยวบ้านเธอเหรอ
你们俩睡醒啦？
อ้าว มีคนมาใหม่หลี่หยินซือ
怪不得我看着这么不顺眼，原来是师姐家呀。
อ้าว นี่บ้าน
你俩？
ของพวกเธอเหรอ
是，她是我小师妹，
ใช่ ตอนเด็กๆเราเคยไปเรียนด้วยกัน
但我爸是他老师，
我是她爸最满意的学生。
ตอนนี้
都多小时候的事儿了，师姐，你到现在都记着呢。
อ๋อ ผู้หญิงคนทางขวาเนี่ย คนนี้เขาเป็นเพื่อนเราตั้งแต่เด็กนะ
你打住啊！
แล้วก็ เออเหมือนพ่อเราเป็นครูด้วยนะ
难道咱们三个昨晚？
พวกเราสามคนเมื่อคืนคือยังไง
你想得美！
มึงฝันไปเหอะสามคนไม่ใช่อย่างนั้น มึงจะมาสามคนเลย
顾言，你以后不要再喝这么多酒了啊！
กูอี้วันหลังมึงอย่ากินเหล้าเยอะขนาดนี้นะ เอ้ยเธออย่ากินเหล้าเยอะขนาดนี้
你不会不认识我了吧？
เธอจำฉันไม่ได้เหรอ
你看我干嘛？我怎么知道你们怎么认识的？
มองฉันทำไม
顾意，
ฮะ กูอี้
你不会真的不记得我们怎么认识的吧？
จำไม่ได้เหรอว่าเรารู้จักกันยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวจับเวลา เดี๋ยวก่อน โอ้โหเดี๋ยว เออ
当然记得，
อ๋อจำได้สิ
咱俩第一次见面，我送你的那幅画。
ครั้งแรกที่เรานั่นน่ะเรา
什么？
เราให้รูปเธอ
你送给我的？
เอ้า โอ้โหหลี่ยินซื่อฉันตอบมั่ว
男人就是没个
男人的嘴骗人的鬼，故意。
โอ้โห ผู้ชายนี่แม่งเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
你要蒙也蒙一个别的呀，非得往枪口上撞。
ถ้าจะหลอกว่าจำได้ คราวหน้าช่วยให้มันเนียนกว่านี้หน่อยนะ
你呀，
โอ้ ช่างสิ้นหวังจริง
画展，
ๆ ไม่ เราไปเจอกันที่งานอาร์ตต่างหากล่ะ
想起来没？
哦哦，想起来了，想起来了。
อ๋อใช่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 ขอโทษขอโทษขอโทษ ฉันจำได้จำได้ ให้เวลากูค่อยๆตอบได้ไหม สรุปคือเราไปทำงานเป็นแบบ เอ่อ รับจ้างที่งานอาร์ตแกลเลอรี่นะ แล้วไอ้ผู้หญิงคนทางขวาเมื่อกี้ก็คือเพื่อนเก่าเรา
行了，别看了，赶紧干活吧。
เฮ้ยไม่ต้องมองรูปแล้วไป
看得懂吗你？
ถูพื้นไป
也是挺服你的，都出来打零工了，还在这追梦呢。
ถึงดูไปนายก็ดูไม่รู้เรื่องหรอก
谁说的？
นายมันไม่มีสมองเรื่องงานอาร์ต
我认为他的品味非常好，整个展厅里，这个是最好的。
รูปนี้เป็นรูปที่ดีที่สุดเลยนะ
李老师，您您怎么来了？
คุณหลี คุณหลี คุณมาได้ไงเนี่ย
怎么，这是您朋友？
นี่เพื่อนคุณเหรอ
是啊。
ใช่ แล้วคุณจะมาทำอย่างนี้เพื่อนฉันไม่ได้
顾意，赶紧把手里活停下，陪李老师逛逛。
ไปรีบไปทำงานแล้วก็มาเดินเล่นเป็นเพื่อนกับคุณผู้หญิงคนนี้สิ
还愣着干嘛呀？
เร็วสิ ไป
钱照给，快去快去，
ไปไปไป เดี๋ยว
快去。
ฉันทำงานให้เอง โอ้ เพื่อนเก่านะเนี่ย เพื่อนเก่าก็สวย <laughs> ขอโทษอ่ะ อืม อะไรกัน
你觉得这幅怎么样？
ชอบรูปนี้ปะล่ะ เออมันต้องให้เวลาเราค่อยๆดูอย่างนี้สิ ข้อหนึ่งก็คือเออสีแล้วก็การวางแบบเนี้ยดูแบบพิเศษนะข้อสองคือ เหมือนกับที่ปู่ฉันคงจะวาดได้เลยโอ้โหไม่ใช่แล้วมึงต้องตอบข้อแรกเอาใจสาว สีนี่มันก็แบบ
色彩的变化运用的很考究，
สวยงามแล้วก็แบบ
能感觉得到传递出来的情绪。
รู้สึก ได้ดีเลยว่าแบบ
构图方面也是在审美基础之上的。
ผู้วาดอยากจะให้มีความรู้สึกยังไง
我相信啊，不同人会有不同的解读。
ทุกคนน่าจะรู้สึกไม่ตรงกันนะ
总之，这两者的结合相得益彰。
非常好，
เออตอบได้ดีนะเนี่ย
我觉得咱俩的审美
รู้ไหมว่า
挺相近的。
เออฉันก็รู้สึกแบบเดียวกัน โอ้โห
今天谢谢你陪我，
ขอบใจนะที่วันนี้มาเดินเล่นกับฉันสนุกจังเลย
跟你一起看展很有意思。那有机会咱们一起吧。
ไว้เจอกันใหม่นะ โอ้โหข้อหนึ่งคือ เอ่อโบกมือ bye bye ข้อสองคือจับมือแล้วก็บอก bye bye ข้อสามก็คือกอดแล้วก็ bye bye เราโบกมือ bye bye ก่อนดีไหมล่ะมันเพิ่งเจอกันใหม่จะมาจับมงจับมือ แล้วเขิน
好，那有时间一起啊。
ได้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
好，那我先走了。
bye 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 เด้ เออเราต้องอยู่ดีๆอย่าไปรีบจับมือเขา นี่เธอเดินแบบเก๊กๆหน่อยนะเนี่ยรู้สึกได้
我也有个疑问，
มีคำถามนะ
昨晚我和顾意喝酒，怎么会在你家醒来？
เมื่อคืนน่ะกินเหล้าหนักแล้วแบบทำไมโผล่มาที่บ้านพี่ได้
说起这事儿我就生气。昨晚故意给我打电话。
กุอี้โทรมาหาแล้วก็บอกว่า
啊？
เดี๋ยวโอ้โห
手机呢？
โทรศัพท์อือขวาดีๆ <laughs> เฮ้ยโอ้โหมึงจะล้วงอะไรโอเคล้วงล้วงล้วงนำบัตรล้วงนำบัตร
故意说自己喝多了找不到家，让我去接他。
อ่า กุอี้บอกว่าจำทางกลับบ้านไม่ได้เลยกินเหล้าหนัก
本来我都睡了，转念一想，万一他再出点什么事儿，
ก็เลยโทรมา
我就出门了。
ให้มารับโอ้
我到了之后看见你俩呀，就醉成烂泥了，
มาถึงก็คือเห็นพวกเธอสองคนหมดสภาพ
没办法，我就把你俩接回来了。
ก็เลยเอากลับบ้านมาด้วยเนี่ย
顾意，顾意，
กูอี้ เธอไปเอาสาวที่ไหนมาด้วย ช่างน่าสมเพชจริงๆกูอี้
顾意。
宿醉的事儿盘的差不多了，我待会儿上去换衣服，估计我们一会儿出去吃早餐。
โอเคพอเข้าใจแล้วแหละเพราะงั้นเราไปกันดีกว่า
早餐我已经买好了，你们俩
เดี๋ยวไปกิน ข้าวเช้ากันดีกว่า
可以留下来吃完再走。
เออกินเสร็จแล้วค่อยไป
可是我想多吃呢。
เตรียมไว้ให้แล้ว
那你也不问问顾意想不想留下来吃？
แล้วกูอี้อยากอยู่กินข้าวโอ้โห โอ้ มองซ้ายก็ดีมองขวาก็ใช่ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะข้อหนึ่งคือไปกินกับเจิ้งจื้อเหยียนข้อสองคืออยู่กับกินกับหลี่หยินซือ ข้อสามคือ โอ้โหฉันต้องเลือกแล้วเนี่ยว่าฉันจะไปไหนอ่ะ เธอก็บ้องแบวดีนะ อันนี้ก็สวย เราเราไปคนแรกก่อนนะ เราอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจโลเลไปมา ฉันออกไปกินข้าวกับนี่นะ โอ้โห เธอจะน้อยใจแบบว่า หรือว่าแกล้งไม่ตอบอะไรเลย อ่ะไปไปคนแรก
我我想出去吃。
ก็แบบอยากอยากจะไปกินข้างนอกเออเธอเป็นคน
喂，你最好了，你等我一下。
等等，
ดีที่สุดเลยอ่ะ
手机丢了。
เจงจีเยียน
呃，是不是在昨天的酒吧里？
เดี๋ยวก่อน คือเมื่อวานยังไง
嗯，
โอ้โหลีเออคือเขาเสียใจ
可能吧，我我去找找啊。
โอเค โอเค เราไปกันดีกว่า เดี๋ยว นี่คืออะไร กลับไปที่ อ๋อ คือเราลืมของไว้หรือเปล่า เห็นพูดถึงโทรศัพท์ โทษนะครับ
你好，
อุ้ย
有没有看到我的手机啊？
ขอโทษนะครับ เห็นโทรศัพท์ไหม เอาแล้วมึงส่งคืนให้งี้เลยเหรอ
啊？你怎么会有我的手机啊？
ทำไมมีโทรศัพท์ผมอ่ะ
昨晚那么混蛋的事都干得出来，你都忘了？
ก็มีแต่ไอ้โง่อย่างเธอเมื่อคืนน่ะจำไม่ได้เหรอ เดี๋ยวก่อน แล้วเธอจะเม้มปากทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมน้องเม้มปากอย่างนี้ <laughs> โอ้ยเสียวลูก <laughs> ข้อหนึ่งก็คือ เมื่อวานเราเจอกันที่งานอาร์ตเหรอ ข้อสองคือ เมื่อคืนคืออะไรเหรอ ข้อสามคืออย่าถาม เมื่อคืนคืออะไรเหรอครับ
昨晚咱俩那什么？
คืนที่แล้วคืออะไร
你
โอเค
臭流氓！
ไอผู้ชายห่วยๆ
嘿嘿，
เดี๋ยวไป
先生，实在不好意思，
โอ้ ขอโทษด้วยนะครับ
他呀就是来我这做兼职的大学生，
คือแบบ เด็กนักเรียนมหาลัยก็เป็นอย่างเงี้ยไม่
不职业，您别跟他一般见识。
ไม่โปรเลยอ่ะ
我昨天已经狠狠批评过他了，
โอ้ขนาดแบบว่าดุไปตั้งหลายรอบแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นเลย
哪有顾客要求帮找手机不帮的道理吗？您呀，别跟他介意。
ชอบเอาแต่ใจ
你把他电话给我，
อย่าใส่ใจเลยนะครับ
我给他道个歉。
啊，
ก็ขอเบอร์ได้ไหมเดี๋ยว
哦哦，好，明白，
จะได้ ไว้รับคำขอโทษ
明白。
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ จะเอาเบอร์โทรเหรอ เฮ้ย กูขอเบอร์โทรงี้ได้ด้วยเหรอ มันเป็นเทคนิคเหรอ โอ้โห เอาขอเบอร์โทรไว้จะได้แบบว่าคุยกัน โอ้โห อันนี้คือ แล้วดูท่าเธอโพสเนี่ย จะได้ อ๋อ เราต้องคุยนะ โอ้ย เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคุยเราถอยได้ไหมอะถอยไม่ได้หรอ ไม่เป็นไร อ่ะ ถอยไม่ได้ก็ ข้อหนึ่งก็คือ เฮ้ย อยู่ไหม ข้อสามคือ เอ้ย ข้อสองไม่ใช่ข้อสาม ข้อสองคือ ดีที่ได้จักนะ ข้อสามคือ เอ่อ คิดว่าฉันเป็นใคร ข้อหนึ่งอ่ะ อยู่ไหมจ๊ะ แล้วกูเป็นรูปหมา โอ้โห ไปหาอะไรกินกันไหมล่ะ มีเพื่อนเจ๋งๆมาด้วยไหม เพื่อนเจ๋งๆหมายถึงฉันหรือเปล่า ข้อสองคืออยากกินกับฉันอีกเหรอ เพื่อนเจ๋งๆหมายถึงฉันหรือเปล่า ไปถามงี้ก็แบบผู้หญิงเขาต้องแบบ บุกเราก่อนใช่ไหม เพื่อนเจ๋งๆหมายถึงฉันหรือเปล่า เอาทำไมมันตอบแบบเดิมอ่ะ นี่มันเป็นระบบตอบอัตโนมัติเหรอ ทำไมมันตอบเหมือนเดิมอ่ะ เอา จบกัน โอ้สงสัยอันนี้นี่มัน ระบบตอบอัตโนมัติแน่เลย นี่หลิวหลิวไหน ถอยไปอ่านดิ เฮ้ยตอบหน่อย กำลังทำงานอยู่เดี๋ยวไปคุยกันตอนดึกๆโหกระจอกว่าเพื่อนไม่สนุกเลย ได้ยินว่าเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวไปไหนไปด้วย ไม่เอาไม่คุย ถ้าตัดสินใจได้แล้วบอกเลยนะแล้วผู้หญิงที่อยู่ข้างซ้ายนั่นน่ะแจ่มไปเลยอ่ะ ได้เบอร์มาเปล่าวะ อยากได้ก็ไปขอเองดิ เอแล้วคือยังไงเดียคือแบบต้องขอไลน์เหรอ หรือว่ายังไงดี ไปก็กล้าๆหน่อยไปตรงๆเลยโอ้โหไม่เอาไม่ไม่กล้าว่ะจะกินอะไรวะ ก็ถ้าจะพูดเรื่องอาหารแล้วก็ไม่ต้องพูดในเทคดีไหมเออ อันนี้ก็คือ ทำอะไรอยู่วะ ยุ่งอ่ะอืมอะไรมีอะไรอ้าวครั้งที่แล้วก็โทรมาตอนกูนั่น นี่ด่ามัน ที่กลัว อ้าวจบ นี่บอส เสิน ฉันเข้าใจนะว่าเธอมีปัญหาชีวิตอยู่อ่ะแต่ว่าเธอจ่าย ต้อง เอ่อจ่ายไอ้เงินแบบว่าเงินกู้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เออต้องจ่ายแบบผ่อนจ่ายผ่อนนะ ได้ครับเดี๋ยวค่อยจ่ายทีหลังใช่ไหมขอบคุณครับ โอเค เสี่ยวลู่ จะเป็นปากคนนั้นนี่ ข้อหนึ่งก็คือขอโทษนะเดี๋ยวจะจ่ายให้ ข้อสองก็คือยังโกรธอยู่หรอไม่ไม่ไม่ถูกต้องเลยไม่คุ้มเลยนี่มึงจะจ่ายอะไรให้เขา นี่มึงยังโมโหอยู่หรอไม่ไม่ถูกต้องเลย ไม่คุ้มหรอกนะ ใครอะจ๊ะใครยะ ฉันเอง กูอี้ไงล่ะ สองก็คือ คนที่เธอเอาโทรศัพท์คืนให้ไงข้อสองก็คือคนที่เธอเอาโทรศัพท์คืนให้ไงล่ะ เอ้าแล้วก็ cancel ไม่คุยกับเราแล้วบล็อกเราไปเลย นี่นี่คือเพื่อนเก่าเราหลี่หยินซือ อยู่ไหม ข้อสองคือยินดีที่ได้รู้จักนะข้อสามคือดูซิว่าฉันเป็นใคร เอ๊ะอยู่ไหมจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันรู้นะว่าเธอคือกู้อี้อ่ะกำลังพูดถึงเธอ อยู่เลยเล่าให้เรื่องเธอให้เพื่อนจะโอ้โหเธอชอบฉันแน่นอนอ่ะ อ่ะแล้วพูดเรื่องอะไรล่ะหรือว่า บอกว่าเขาเออบอก <laughs> บอกว่าเขาว่าฉันหล่อแค่ไหนใช่ไหมพูดเรื่องอะไรเหรอ ก็ไม่ได้พูดเรื่องอะไรหรอกแค่พูดเรื่องแบบว่าเออ เมื่อไหร่จะได้ไปดูรูปกันอีกนะ เพราะว่าเธอพูดเรื่องรูปได้ดีมาก เมื่อไหร่ก็ได้ที่เธอว่างอ่ะตอนนี้ดีไหมล่ะเฮ้ยโอ้โหเมื่อไหร่ก็ได้ที่เธอว่าง ได้เลยเดี๋ยวพาเพื่อนไปด้วยนะ เออเพื่อนพาแฟนมาด้วยโอเคไปค่อยคุยกัน <laughs> ส่งอีโมจิโอเคไม่ได้เราต้องเราต้องไว้ท่านิดนึงก่อนโอเค N ไม่ได้โดน reject นะ นี่แม่ แม่ ท่านแม่ ถึงยังลูก ครับเพิ่งจะลงรถไฟมาเลยครับแม่ ดูแลตัวเองดีๆนะเออถ้ามันมีอะไรที่ยากลำบากก็บอกแม่ แล้วได้งานหรือยังได้แล้วครับแม่ผมไปดูงานอาร์ตครับไปถูพื้น เออดีใจด้วยนะลูกแม่ ขอให้ลูกโชคดีนะ งานยากไหมหลับแล้วเหรอ เอออย่าให้เหนื่อยเกินไปนะลูกกูไม่ตอบเลยตอนนี้น่าจะทำงานอยู่นะมันไม่มีเวลาบอกนะกี่โมง <laughs> ข้อหนึ่งแม่เมื่อวานผมไปกินเหล้ากับสาวมา ข้อสองคือ เมื่อวานเออนอนเร็วไปหน่อยครับแม่โอเคอูเอานี้ดีกว่าเดี๋ยวไปบอกกินเหล้ากับสาวเดี๋ยวแม่ก็ไม่สบายใจ เอาแล้วเป็นไงล่ะลูกที่พักอ่ะโอเคใช่ไหม ต้องการเสื้อผ้ากับผ้าห่มเพิ่มไหมลูก โอ้ไม่ต้องห่วงเลยครับแม่ จบโอเค หมดแล้วนี่อู้เยอะแยะไปหมดเลยขออ่านก่อนนี่ อันนี้ใครเนี่ยอันนี้เพื่อนเก่าอ่ะเอ้ยไม่เจอกันนานเลยนะ เห็นว่าเพื่อนกำลังหาคนอยู่งาน นายกำลังหาคนอยู่หรือเปล่า นั่นใครอ่ะ เออกูอี้ไงจำไม่ได้เหรอเราเจอกันที่งานเลี้ยงเฮ้ย แน่ใจนะว่าเรารู้จักกันขอโทษนะที่มารบกวนโอ้โหคือเราหางานแล้วเขาไม่ไม่รับเรา อันนี้คือ ท่านผู้อาวุโสหยาง เดี๋ยวฉันดูแลทางครอบครัวให้นะไอเด็กน้อย ไม่ต้องกังวลงานที่ทำมันอาจจะพลาดบ้างแต่ก็ไม่เป็นไม่เป็นไรนะต้องพยายามต่อไป ขอบคุณครับ บอสเว่ย ใช่คนที่เมื่อกี้มันบอก เฮ้ยอยู่ไหนวะไปกินเหล้ากันดีกว่า ออกมานอกเมืองแล้วต้องทำงานธุระนิดหน่อยแล้วเมื่อไหร่จะกลับมาวะ มีโปรเจกต์ที่จะคุยกันนะโอ้ไม่มีเงิน เนี่ยโปรเจกต์ที่นายพูดตอนนั้นไม่ใช่เหรอตอนนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมนายไม่สนใจแล้วล่ะ ฉันไม่มีเงินจริงๆอ่ะโอ้โหจะตอนเนี้ยมันเรื่องมันยาวนะเล่าให้ฟังวันหลัง ก็ได้วะอ๋อนี่น่าจะโทรมาชวนไปหา อะไรทำนะแต่แบบ อืม อันนี้ไป เฮ้ยกูอี้เราจะมาฉลองครบรอบกันที่ร้านน่ะ มีส่วนลดมากมายเลยมากินบ้างนะโอ้ฉันไม่มีเงินเลยช่วงนี้ขอผ่านนะ เฮ้ยจริงเหรอนายไปติดหนี้ใครมาก็จริงใช่ฉันติดหนี้อยู่ แล้วคิดว่าจะแก้ไขได้ไหม ก็ต้องพยายามหน่อยอะ โอเคมีทั้งทวงเงินทั้งอะไรนะ ถ้าฉันรอดไปได้แล้วก็เราไปหาอะไรกินกันเถอะ ก็ได้ ขอโทษด้วยนะพอดีไอคนที่ตามหนี้ฉันน่ะมันแบบมัน โหดมากเลย โอเคเข้าใจนะไว้ค่อยคุยกันดูแลตัวเองดีๆ เรียบร้อยโอเคคุยครบทุกคนนะ ปิ้ง เดินกลับบ้าน
哎，老六，你怎么在这儿？
เฮ้ยหลิวเป็นไรวะ
你可算回来了，找我有事儿？
เอากลับมาแล้วเหรอวะเหล่าหลิว
我找你有正事儿，咱上去说去啊。
มีเรื่องว่ะเข้าไปคุยกันดีกว่าไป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 
走走。
อะไร
怎么穿成这样啊？
ทำไมต้องแต่งตัวหล่อวะ
你六哥，我现在在整合房地产资源啊，
พอดีฉันทำเรื่องแบบว่า
俗称中介。嘿嘿。
อสังหาริมทรัพย์ว่ะ <laughs> อย่าบอกนะมึงเก็บเงินกู
想家吧？
คิดถึงบ้านเปล่า
回去吧。
ทำไมไม่กลับบ้านไปวะ
不回。
ไม่ได้มันเสียหน้า
我知道
เข้าใจ
你是欠债不想连累家人，
ติด หนี้แล้วไม่อยากจะกลับไปให้เขาแบบลำบากกัน
但是你一声不响的就跑，不是事儿啊。嗯。
แต่ว่ามันต้องแก้ไขให้ได้ก่อนนะเว้ยมึงอย่าหลบตากู
无视我，啊！
ไม่ไม่สนใจกูเหรอ
我是担心你一个人来这陌生的城市，我才陪你的。
นี่กูเป็นหุ่นเป็นห่วงมึงนะเว้ย ถึงได้มาเนี่ย
怎么着？
ทำไม
现在跟我来这套？
ไม่สนใจกูด้วยเหรอคราวนี้เมินเหรอ
嘿，我说了，
เฮ้บอกว่าอย่าเมินไงล่ะอย่าทำตัวเป็นเด็กๆงี้
哎，我就不信了这个劲儿的。看着我，
มองกู
跟你说个正事儿，
อ่ะจะบอกนะ
你现在也没什么钱了，
ไม่มีเงินแล้วใช่ไหมล่ะโอ้เหมือนชีวิตกูตอนนี้เลย
你这整租不了了。
ก็เช่าห้องไม่ได้แล้วสินะ
两条路，
มีสองทางเลือก
要么合租，
หนึ่งก็คือ
要么跟我住。
หา คนเช่าด้วยสองก็คือมาอยู่กับฉัน โอ้โห ข้อหนึ่งก็คือไปหารูมเมทข้อสองก็คือไปอยู่กับอาหลิว หารูมเมทเหรอ แต่ถ้าอยู่กับนาย มันก็มันก็เป็นคนรู้จักนะ ข้อสองข้อหนึ่งข้อหนึ่งเราไปหารูมเมทบางทีเราไปหารูมเมทเราเจอสาวๆก็ได้นะมันเป็นไปได้ป่าวะไป <laughs> ไปหารูมเมท
正好有几个客户整合租，
ได้เลยตอนนี้มีคนน่ะอยากจะหารูมเมทอยู่เหมือนกันนะ
要有合适的你们就去看房啊，我给你叫一下。
ได้เลยเดี๋ยวแนะนำเข้ามาเลยสาวๆเปล่า
哎，你好，先生，来，请
เอาเข้าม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 าจริงๆจริงๆเข้ามาเลยเข้ามาเลย
请进。
โอ้โหกูกลับไปอยู่ไอ้เหล่าหลิวดีกว่า เนี่ยเหรอ โอ้โหไม่เอาอ่ะไม่น่ารักแล้วคนเมื่อกี้ มึงมันไอ้ อ้วนเกมเมอร์นี่ว่ะเกาจมูกเอออุ้ย นิ้วโป้งเลย เฮ้ย อย่าไป
不是你看了这么多个，没合适的呀？你挑啥呢呀？
โอ้โหเจอกันขนาดนี้แล้วทำไมไม่ชอบสักคนวะ
要不我们出去大街吧？
ไปนอนพื้นไป ริมถนนใต้สะพานลอยอ่ะ
哎哎，你好。
เอ๊ะสวัสดีครับ
哎，是吗？
ครับ
好，好，好，好。
ได้เลยครับ ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับเออเยี่ยมครับ
哎，好嘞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 。嗯嗯嗯。要不说你命好呢，
แกนี่มันโชคดีจริง
又来一个，
มาอีกคนละ
走，我带你去看。
ลองคุยกันดู ได้ได้ได้ โอ้โห โอ้โห ไม่แทบไม่ขึ้นเลย อันนี้คือติดลบอึกเกลือ chapter หนึ่ง <laughs> affection ก็คือแบบเกี่ยวกับความรักเงี้ยนะ โอ้โห สรุปคือเราคงจะต้องไปกับคุณน้องคนนี้แล้วแหละ <laughs> ก็โอเคนะ เรามาเล่นกันทีละ chapter ดีกว่านะ มันดูจากอันนี้แล้วสงสัยมีเป็นสิบเลยนะ น่าจะเยอะอยู่ เห็นว่ามีผู้หญิงหกคนแต่ว่า <laughs> ครั้งแรกเราพยายามไปที่คนแรกนี่ก่อนนะ ไปให้สุดปลายทางแห่งความรักนะ เพลินดี <laughs> แล้วไปเจอกันใหม่คราวหน้านะ มาจีบสาวจีนกันต่อนะ สงสัยต้องจีบให้ครบทุกคนเนาะอืมชอบใครบอกไว้นะ <laughs> แต่รอบนี้เราไปหาเจิ้งจือเยี่ยนก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อยนะ